ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น e46 ปี 2001 ครับ เกียร์อัตโนมัติ สีสวยพร้อมใช้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ทางไกลสบาย แอร์หนาวไม่เคยติดแก๊ส เบาะภายในสวย แอร์แบ็ก 4 จุด ช่วงล่างดี ภาษีปี 66 เล่มเอกสารพร้อมโอน เทิร์นได้ครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่หาดใหญ่สงขลาสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ BMW 525i คันนี้เป็น E34 ปี 1993 ครับ เครื่อง 1JZ เกียร์ออโต้วิ่งใช้งานปกติ ช่วงล่างปกติ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าปกติทั้งคัน ใช้2ระบบครับ แก๊สและน้ำมัน รถมีตำหนิบ้างตามกาลเวลา พรบภาษีปี 66 เล่มทะเบียนพร้อมโอน รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu MU-7 3.0 คันนี้เป็นปี 2006 ครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 134,000 กว่าโล เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวย เอกสารครบพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์ได้ครับเจ้าของระบุไว้ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz S280 คันนี้เป็นโฉม W140 ปี 1998 ครับ เกียร์อัตโนมัติ สภาพน่าใช้ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมานะครับ ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับ ราคานี้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่กาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry 2.0G คันนี้เป็นปี 2006 ครับ จดปี 2007 เกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊ส LPG นะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เครื่องเกียร์แอร์ทำมาแล้ว สภาพพร้อมใช้งาน มีต้องเก็บสีบางชิ้นครับ เจ้าของระบุไว้ ชิ้นไหนก็ไปสอบถามกันเองนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Toyota Mighty Van คันนี้เป็น 5 ประตูปี 1990 ครับ รถสภาพพร้อมใช้เดินทางไกลสบายหายห่วง ความร้อนนิ่ง ๆ วิ่งได้ยาวๆ รับประกันเครื่องดีมาก น้ำไม่ดันควันไม่ขาว เป็นเครื่องหัวฉีด 2JZ ครับ พวงมาลัย power เกียร์ออโต้สมบูรณ์ ระบบแอร์ดีเย็นทั่วรถ เรือนไมล์เรืองแสง ช่วงล่างดีมาก แชสซีสวยไม่มีผุ ตัวรถสวยไม่มีผุ ภาษีปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Toyota Tiger คันนี้เป็นปี 2004 ครับ เป็น sport cruiser 4 ประตู เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี D4D ดีเซลครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 266,000 กิโล ภาษีมีนาปี 66 นะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ชลบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Subaru XV 2.0i คันนี้เป็นปี 2016 ครับ รถมือเดียวป้ายแดง เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ เลขไมล์ 136,000 กิโล ไม่เคยติดแก๊สเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างสมบูรณ์ภายในสวยมี navigator นำทางพร้อมกล้องถอยหลังเอกสารพร้อมโอนจัดไฟแนนซ์ได้ครับเจ้าของระบุไว้เจ้าของมีถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะครับผมเอาไว้ท้ายคลิปหลังจากที่บอกเบอร์ติดต่อแล้วนะครับใครสนใจก็ไปดูได้ครับ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว